สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันกับช่อง Kik Boy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเขาทุเรียนจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งจะพาทุกคนมาเอ่อขอโชคขอลาภนะคะ ตามต่อนะคะ งวดที่สามของวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคน ซึ่งนะคะงวดที่แล้วนะคะก็ได้เข้า
ซื้อเหรอ ซื้อเหรอ
เต็มๆนะทุกคนเลขปิงปองนะคะ
อ๋อให้ตังค์เหรอ
สี่สี่นะคะหากใครติดตามนะคะคลิปครั้งก่อนนะคะ
เท่าไหร่ โอ้แล้วทำไมไม่ให้ถ่ายดีๆสักนาที
ก็ถูกกันตรงๆนะคะทุกคน
อืม
ไม่ต้องกลับเลยนะ
ถ่ายแล้วทำไมไม่ถ่าย
ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนมากราบขอพรท่านนะคะ
ตรงเนี้ย
ท่านท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะที่นี่เรามาลุ้นกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านนะคะ ซึ่งเราไม่ได้บนบานนะทุกคน แล้วแต่ท่านจะเมตตานะคะ เลขแรกนะคะ สามนะทุกคน เลขที่สอง ขีดแบบนี้น่าจะเป็นเลขเก้านะทุกคน
เก้า
สามเก้า กลับก็จะเป็นหกนะ
เก้า
เลขแปดนะทุกคน
แปด
สามเก้าแปดนะคะ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานคาถาบูชาท่านท้าวเวสนะคะ ขอให้เรามีโชคมีลาภก็มาตามต่อจุดธูปกันเลยนะคะ
หกนะคะ
งวดนี้มาเน้นๆนะคะ มาช้าแต่ก็มานะคะ มาสองงวดติดแล้วนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะทุกคน หากท่านใดที่ผ่านมาพบเจอคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านเมตตาทุกคนนะคะ
แรกมาแล้วนะ
เลขแรกนะคะก็หกนะทุกคน หกหรือว่าเก้านะ เลขที่สองเริ่มมาแล้วนะทุกคน ธูปของเราจะเป็นอันที่จุดนี้นะ สีแดงนะ เลขแรกเลขหกนะคะ เลขที่สอง เก้านะทุกคน หกเก้าหรือว่าเก้าหกนะคะ ตามต่อเลขที่สามนะคะ ไม่ดำเลยนะทุกคน ไม่ดำชัด ไม่เป็นตัวเลขนะ แต่ชัดเน้นนะคะ เน้น เน้นล่างนะทุกคน หัวกลมกลม หก เก้าแปดนะคะ หางมาแล้วนะทุกคน ซึ่งเลขธูปของเรานะคะหกเก้าแปดนะทุกคน เลขปิงปองก็เลขเดียวกันนะสามหกสามเก้าแปดนะทุกคน เลขธูปหกเก้าแปดเลขปิงปองสามเก้าแปดนะทุกคนเลขเดียวกันนะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ